ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็กะว่าจะไปขี่รถเร่งเดี๋ยวแวะมาดู แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้โซ่ลูกนะครับโซ่ลูกขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ต่อนะครับ ขอกลับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะขี่รถเร่งวันหนึ่งนะครับ ลองไปลุยถนนบนดอยนะครับไม่รู้ว่าจะประมาณไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ขี่เข้ามาในถนนนี่นะครับเป็นถนนสวนถนนได้นะครับ เอาเร็วเอาเร็ว ก่อนที่เราจะขี่รถเร่งเราแวะมาดูเบ็ดที่เราปักไว้ก่อนนะครับ ที่เราใช้เหยื่อเป็นเนื้อนะครับ มันก็ได้ลูกตะภาพตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่นี่นะครับ กูเห็นไหมครับ อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็กะว่าจะไปขี่รถเร่งเดี๋ยวแวะมาดู เลยได้ตะภาพเฉยนะครับ ก็ถือว่าได้ตัวหนึ่งนะครับ คิดว่าขี่รถเร่งนะครับแบบขี่รถลุยถนนลูกรังอะไรประมาณประมาณนี้นะครับ ก็เลยแวะมาดูเบ็ดก็ได้ตะภาพไปแล้วครับตัวหนึ่ง อย่ามีหลายครั้งนะครับอย่ามีหลายที่นะเดี๋ยวไปดูนะครับ ภาพที่เราได้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝนตกเป็นอาทิตย์ยังไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็ปรับเบ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน มีอันนี้ที่ อันนี้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านี่ครับ อันนี้ไม่ดง ไม่ดงเก็บไว้ก่อนครับ ก็ไปดูขาอื่นต่อนะครับคันนี้ไม่ดงนะครับ เหมือนกับว่าเบรกหายคันหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าหายตรงไหน ถ้าปลาใหญ่ๆดึงไปเราก็จะหาไม่เจอแล้วนะครับ ก็ปลาไว้ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ล้วง หาล้วงยังไงก็หาไม่เจออันนี้คืออะไร งูอ่ะ คืออะไรวะนี่ ไม่ใช่นี่นะ ขวดพลาสติกวะ มาหัวแขนโป๊ก ลองจับดูดิ พลาสติกนี่หว่า เบรกเมื่อหายตรงนี้นะครับ ถ้าไปใหญ่ๆดึงไปแล้วหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวไปดูขาอื่นต่อ ก็ยังมีตรงนี้ที่หนึ่งนะ ไม่รู้ตัวเลยแต่ เราใช่ไหม ก็จะมีตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ เหนือปลาไม่ดึง ถ้าปลาดึงต้องเชื่อตึงแน่ ไม่ดึงจริงด้วย เก็บหรอเก็บขึ้นมาต่อเลยนะครับ อันนี้เหนือติดอะไรวะไม่โดน ได้ละ มาดูตรงนี้ที่นึงครับอันนี้คือที่สุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ ไม่ดูถ้าไม่ได้ก็คือหมดจบเลยนะครับ ที่สุดท้ายนี่อยู่นี่นะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือจบเลย อ้าวติดเลย ติดแน่งเลยนะครับสงสัยต้องลงไปแล้ว น้ำก็ลึกด้วย นี่ติดขนาดนี้เลยเหรอ ถอดรองเท้ามาเลย ถอดรองเท้าไปหน่อยนึง ไม่มีใครถ่ายให้ด้วยใจแล้ว น้ำค่อนข้างลึกนะครับ ก็บอกประมาณนี้นะครับ น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ดึงมาดิเฮ้ยดึงมาเลย เราขอดูไว้ก่อน ก็คิดว่าโดปลาที่ไหนได้ติดไม้เฉยๆนะครับ น่าจะตะพานฮะตะพาตัวเล็กมันเบ็กอันนี้ค่อนข้างใหญ่มาเลยกินไม่ได้ เบ็กอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าตะพาตัวตะพาตัวเล็กมันก็กินไม่ได้นะครับ ก็สลับตะพาใหญ่นะครับก็ไม่โดน เดี๋ยวเราไปลุยถนนต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปลองถนนลูกรางไปว่าถนนลึงจะประมาณไหนนะครับเราได้เอาโซ่มาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลุยครึ่งถนนนะครับแบบครึ่งถนนลึงนะครับแต่ว่า แต่ว่าไอตอนนี้ยังไม่ได้ใส่โซ่นะครับจะใช้ล้อไอล้อไอยางธรรมดาไปก่อนแต่ถ้าไม่ไหวแล้วก็ใส่โซ่นะครับ ถนนก็ประมาณนี้นะครับ ห้องรกค่อนข้างที่จะดังหน่อยนะครับ ถือว่ายางจะได้อยู่นะครับ แต่ถ้ายังไอ ถ้ายังเอาไม่อยู่เดี๋ยวเราค่อยใส่โซ่ทีนึงนะครับ โซ่สลับไอ้ขี่รถบนดอยนะครับ ปกติคนบนดอยเขาไม่ขี่วิบากเขาจะใช้โซ่เอานะครับ ตัวนี้ไม่รู้ต้องใช้หรือเปล่า ถนนค่อนข้างลึกนะครับ ว้าว ลึกชิบหายเลย เราต้องใส่โซ่แล้วนะครับตรงนี้ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่โซ่ ก่อนจะใส่โซ่เดี๋ยวไปดูถนนก่อนนะครับ ถนนก็ประมาณนี้นะครับ บวชได้คันเดียวว่าลึงนะครับ อันนี้คือยาเปียกอยู่นะครับดูนะครับ สามารถสไลด์ได้ง่ายนะครับ โอ้เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะลึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่โซ่ ใส่โซ่ โซ่นี้ตั้งแต่ มันคือใช้ได้นานนะครับก็โซ่นี้นะแล้วก็แขวนรอไว้ วิธีแขวนก็ง่ายๆนะครับ แขวนกันเลย วิธีใส่ก็ประมาณนี้นะครับ มีเชือกด้วย เรื่อง ตัวไว้ ผมว่าอย่าอย่ากิน ไม่ขึ้นหรอ สี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใส่โซ่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลุยถนนลึกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าถนนลื่นจะเอาอยู่หรือเปล่าลองหน้าไปลองธรรมดานะครับ ลองหน้าก็ลองธรรมดาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงตรงนี้นะครับ ถือว่าสบายนะครับไม่ค่อยลื่นนะครับก็ดูรอยนะครับ ก็จะมีรอยประมาณนี้นะครับ ก็ไปได้สบายนะครับ ก็ถือว่าสบายมากนะครับ ไปได้ชิวๆนะครับ โซ่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อเลยนะครับ ว้าวว้าว ไม่ต้องวิบากก็ได้นะครับ ลบนี้ก็เอาอยู่นะครับ โอ้ยอย่าบ่นนะน้ำท่วม ว้าวตายแล้วไปไม่ได้แน่เลย แล้วเร็วทุกคน ก็ไม่ต้องใช้ขาตั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำอ่ะน้ำลึกเปล่าถ้าน้ำลึกมาข้างไม่ได้นะครับ ถ้าน้ำลึกมาข้างไม่ได้นะครับโอ้ข้างลึกนี่หว่าแรงด้วยโอ้ตายละลุกไปไม่ได้ โอ้ยลุกจะลง ก็ประมาณนี้นะครับ คือจงหมดเลยนะครับ รถเราน่าจะไปไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวกลับขึ้นไปทางที่เดิมนะครับ เป็นลาวห้วยน้ำท่วมนะนี่ก็จะเป็นทุ่งนา โซ่ลูกเฉยนะครับ ไม่ลุกลุกได้ยังไง ก็ดูรอย รอยตอนที่ไม่มีโซ่ใส่นะครับ ก็อันนี้นะรอยที่ไม่มีโซ่ใส่ ครึ่งไม่ได้นะครับลึง ลึงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่มีโซ่ใส่นะครับ ตอนนี้ตอนนี้โลกไอ โซ่โซ่มันลุก ก็ลุกออกมานี่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอใส่สักแป๊บนึง โซ่ลุกเฉย เราใส่ใหม่นะครับ เอาไปหมุนหมุน บีบ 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 โอ้ย บีบ บีบ ตอนนั้นไม่ถึง ไม่ถึงนี่หว่า ตรงนี้ นี่ไปไหน อืมเรียบร้อย ตอนนี้มือเปื้อนหมดเลย แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้โซ่ลูกนะครับโซ่ลูกครึ่งไม่ได้ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ต่อนะครับ ครึ่งได้หรือไม่ เอากล้องตั้งไว้นี่เลยนะครับ รอยก็ประมาณนี้นะครับ ครึ่งไม่ได้นะถ้าไม่ใช่วิบัติหรือว่าอะไรแบบแบบไม่ใช่โรควิบัติไม่ใช่โรคที่ใส่ส่งมันครึ่งไม่ได้นะ ที่ส่งไหมครับมันลอยคุก แบบมันจะลึงมันก็ลึงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แบบใครที่อยู่ในถนนลื่นหรือว่า ใครที่อยู่ในบนดอยหรือว่าถนนลื่นของมันต้องมีนะครับใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็มาดูสภาพรถก่อนนะครับ สภาพรถก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ดีใช้ได้ใช้ดีระดับหนึ่งนะครับ ถนนลื่นเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าถนนจงแบบว่าจง จงดีลึกๆมันก็จะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่ารถมัน ไอเครื่องมันติดพื้นมันก็เลย ล้อมันก็จะฟิวประมาณนี้นะครับอันนี้ต้องเป็นถนนลึกนะครับ ถนนระดับนี้นะครับ คือเดิน เดินเองแทบจะเดินไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นถนนในสวนในไร่ ก็ถือว่าใช้ใช้ดีระดับหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับไปรับกลับไปล้างรถก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปล้างรถก่อนนะครับรถก็ข้ามที่จะเปื้อนละ ลองหน้าดูลองหน้านะครับ โอ้ลองหน้า ถ้ามีนี่ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่า ล้อมันจะได้ไปตรงๆนะไม่สไลด์นะครับถ้าไม่มีอย่างนี้มันก็สไลด์ไปนุ่งไปนี่นะครับ ดูขี้ดิน โอ้ไปกิโลเลยนะครับ ยังไงลูกสลับ ไว้ไปส่วนไปได้ ไอ้เครื่องความแรงสุดยอดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปล้างไปล้างรถเลยนะครับ ก็ขี่รถมาในลาห้วยนะครับ เพื่อที่จะมาล้างตัวนะครับทำไปเพื่อ โอ้ โอ้น้ำท่วมตายละ โอ้น้ำค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับ ดูก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราล้างตรงนี้นะ น้ำท่วมนะครับ ข้างล่างนะข้างล่างเลย ลงน้ำแรงมาก ไปข้างล่างดีกว่า ตรงนี้มัน น้ำค่อนข้างจะลึกแรงด้วยนะน้ำแรงด้วยน้ำลึกด้วย ยังไม่ได้ใส่วิบัติแล้วนะ โอ้ยตัวนี้เครื่องเขาดึงแน่เลยจริง ก็ล้างห้วยแล้วนะครับ ก็อยู่ระหว่างจะล้างนะครับ น้ำก็ประมาณนี้ครับ โอ้ แรงจัด น้ำท่วม น้ำแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราของล้างล้างคันกัน เสร็จแล้วตอนนี้ก็ล้างเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาล่อมกันเดิมนะครับสมัท สมัทไอ้ลก ตัวแรงนะครับ เดี๋ยวนี้หาซื้อยากนะครับ ก็ลุยไล่ลุยสวง สบายนะครับ ก็คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ